แล้วขับผาดเลนด้ยนนาอันนี้มันเปรี้ยวไปอย่างนี้ได้เออไปเอาให้รู้ไปว่าลูกสายไม่รู้ว่าแก๊งหนูต้องให้ให้คนจำไม่ได้มันมีทางนี้ก็คือเอาใส่กระเป๋ายัดใส่กระเป๋า อีกแล้ว่าเบลถกนกระเป๋าอีกแล้วว่าไม่คนคนเขาอยูและแล้วเราสาคนใครจะยอมอยู่ในกระเป๋าว่าต่างคนต่างพูดมากอ่ะไอรวดหัวกล้วยรวัวหัวกล้วยใครจะเป็นคนเสียสละรวัวหัวกล้วยไอรวัวไอรวัวไอรวดไอรวัไอรวยอ่กลับไกลับลบลบ ไอเหลือดจอกรองปากกัจอจองรวจอเฮ้ยเฮ้ยแบ็คพเจอร์่งพาเจอร์เฮ้ยเตาแล้วตาาแล้วตาาแล้วเออต่แล้วเอ้ยรวดมีที่หงมี่อวนการรวดการวดกาเอ้ยรวดทำไร้ยมามา

เอาเอ้ยเอ้ยมันม pues ีคนหายหายไปไหนคนนึงรถเสีอยู่แล้วรถแรงอ่ะโอ้รถคันนี้สบายหนีไปแล้วเฮ้ยไอ้ตรวเหมือดไอ้ตัวเหม้ออะไรวะไอ้วเหมืออ้ตรวจนั่ดนะไอ้ตัวเหมันนพี่จีตข้างหน้า ข้างหน้านะว้ากินขนาเนี้ว้าอนนี้มข้อใส่จัดเลยกูจะบ้าว้าวว้าวั้า เชืสเฟิร์สเชื่อสิเฟิร์สมากรเฟิร์สเอให้หนึ่งีเให้หนึ่งมากับใครเฟิร์สรู้พี่ทำได้เออมากับใครดูสิพี่ต้องทำได้เออหนีตรวจเก่งอยู่แล้วสีตอนไหนวะพี่เป็นช่างไม่ใช่เหรอหวานเดี๋ยนูดูหลังให้พี่เดี๋ยนูแล้วหลุดไปแล้วคันไอ้ไม้เหรเหียสาม พี่ธีว้าวเฮ้ยชนอันนี้ชนเมื่อกี้ชนเมื่อกี้ชนตำรวจี่ธีอย่าเดิน่าพี่ธีหน่งมันอีกวันี่ยมพี่อย่ไมาจะทำอ่ะพี่โมเขาด่าเขาด่าเขาเฮ้ยมิคน่นรอม่น่นเขาเดี๋ยวคุยกันก่อนครับคุณตำรวจคุยกอก่อนเดี๋ยวจะผมจะอธิบายความว่าผมทาอะไรมาข้อหาอะไรเนี่ยคุยอะไรครับคุยอะไรครับเออข้หาอะไรเนี่ย ต้าคุณเต้าเป็นตำรวจมากี่ปีแล้วครับอันนี้ผมเพิ่งเต้าขึ้นรถต้าขึ้นรถไเต้าขึ้นรถเลยคุณเต้าเดี๋ยวผมมีอะไรไเต้าขึ้นรถเดี๋ยวไปคุยถอนอต้าเดี๋ยวคุยถอนอต้าไม่เยอะด้วยไเต้าเดี๋ยวเขาหายตัวนะต้านะไม่ไปเร็วไปคุยบนรถต้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอะไรเนี่ยทำอะไรครับเนี่ยคุณทำอะไรครับคุณตำรวจคุาตำรวจคุณทำอะไรคุณทำอะไรครับคุณตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอะไรครับเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับคุณมาจับผมได้ไงครับนี่รู้คุยไม่รูสวยจังเลยไม่รถสวยจังเลยอ่ะไปคุยกันที่สอนนอนะครับอันนี้ราคากี่บาทครับแดมโบอ่ะมันกี่ราเทมโบแยกขาดครับเป็นของหน่วยงานครับ ของด้วยงานผมไม่บอกก็ไม่รู้เลยครับโอ,รรรโอ้ยอดจอดโอ้ยชนลงน้ำเราลงน้ำเราลงน้ำมาแทงกันเอา